โอ้มาแล้วว่ะไอ้ดำกับไอ้แดงโอ้โหเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไอ้ดำมัน มันหัวกวางเอาไอ้แดงมันหัวกวางเอาเฮ้ยมันหัวกวางสองตัวโอ้โหโอ้โห บินไปนะฮะอืมอืมเอาโชว์กันตัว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  เดี๋ยวเอฟเฟกต์ให้ปิ้ว อ้าว เฉยเลย เฮ้ย แล้วมันก็ลอยไปอย่างนี้เลยนะ อืม อืม อ้ามน้ำน้ำน้ำ อืม อืมน้ำ น้ำน้ำน้ำอร่อยมากไหมไอสัตว์ โอเคฮะกับสวัสดีฮะวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับผมก็มาช่วยความเป็นเกมเช่นเคยฮะ อ่าวันนี้เนี่ยผม จริงๆว่ามีแผนจะเล่นเกมอื่นอยู่นะแต่ว่า อืม อืม นี่ยินเสียงนั่นไหม ถ้าได้ยินนี่คือขออภัยนะ ไม่ใช่เสียงกูเคี้ยวขนมนะไอ้พวกเด็กกระโปรงก็นั่งอยู่หน้าบ้านผมเนี่ยไอ้นี่มันคือคอนเทนต์หลักของช่องกูแล้วเนี่ยคือแบบเปิดคลิปมามันต้องมีเสียงเหี้ยเลยแทรกมาเต็มเต็มเสียงกูเลยไมค์แม่งแบบไมค์คุณภาพอย่างดีไมค์หลักหมื่นคุณภาพเสียงหลักพัน <laughs> เอ้ยฮะ วันนี้เราอยู่เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ Animation vs Friday Night Funkin' อืมอันนี้เนี่ย mod นี้เราเคยได้ไปแล้วแล้วตอนนั้นแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นคนสร้างด้วยกันหรือเปล่านะอืมผมจะได้ว่าตอนนั้นเนี่ยคือมันมีแค่สูงสุดถึง ไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวนะอ่าคลิปนี้คลิปนี้
สวัสดีครับ
เหี้ยเลย <laughs> เหี้ยเลยวะเนี่ย
ชิ
ช่องฟอ โอเคเนี่ยฮะเป็นตัว mod นี้นะแต่ว่าไม่น่าจะใช่คนสร้างเดียวกันนะเออ ไม่น่าจะใช่นะเนี่ยนะคนสร้างคือ เจ ที ไอ จี ใช่ไหมเป็นแบบ director คนสร้างโอเคเรามาดูอันนี้กันอันนี้เป็น ไม่ใช่เลยอันนี้เป็นใครวะเนี่ยเซอร์ซิมโปราโตอืมคนละคนกันเลยฮะแต่ว่า mod นี้เนี่ยผมไปแอบเห็นนิดนึงมาว่ามี cutscene ที่วู้ดูเดือดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เป็นไงฮะไป โอ้หน้าเปิดโอ้ <laughs> Windows สิบ Windows สิบใช่ไหมเนี่ยหรือว่า Windows เจ็ดวะ Windows สิบแหละ วู้ Animation vs Friday Night Funkin' โอเค โอ้โห มันมันมันก็ดูเรียบๆเนาะมันไม่ได้ดูดีได้กูโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยกูโอ้โหไม่ต้องอย่างเลย มันดูเรียบๆดีฮะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะอืมเฮ้ย เอาว่ะ แล้วคุณจะต้องเรียกอะไรก่อนวะเนี่ยมันมีสองเพลงเหรอไม่น่าใช่นะอ่ะผมเลือกอันนี้แล้วกันอันเขียวๆเฮ้ยท่านผู้ชายเอ่อหรือว่าผู้หญิงอันนี้คือเขาเขาเขียนว่าแบบมีผู้หญิงเล่นหรือผู้ชายเล่นไง mod นี้มีเอ้ยเดี๋ยวนี่ mod เพลงนี้เนี่ยมันมี flashlight flashlight แล้วก็ flashlight อีกแล้วเหรอ แสบตาแสบตาแล้วก็แสบตา มันมีทุก mod เลยแฮะมันคืออะไรวะ อุ้ยค้างนานเลยอุ้ย อุ้ยโอ้เอาเว้ยเว้ยฉากบั๊กเลยอุ้ย <laughs> โอ้ชิต มาแล้วฮะ คือถ้าใครที่ไม่รู้ก็อย่างที่เห็นไปเลยฮะว่าไอตัวของ Stickman หรือว่าแบบไอเนี่ยเนี่ยแอนิเมชันเนี่ยมันมันก็คือแอนิเมชันนั่นแหละเป็นแอนิเมชันที่ชื่อว่าแอนิเมชันฮะ <laughs> งงไหมเป็นแอนิเมชันที่ชื่อว่าแอนิเมชันอืมเกี่ยวกับพวกของตัว Stickman ที่มีกัน ห้าตัวเออวิธีตัวหลักนี่เป็นตัวหัวกลมๆเออสีส้มที่นั่งอยู่ข้างเราฮะอืม แล้วที่เรื่องราวมันก็จะแล้วแต่ episode นะฮะบาง episode ก็ไป อย่างเริ่มต้นนี่ก็คือก็เริ่มแรกเลยคือไอ้หัวส้มนี่คือถูกวาดขึ้นมาแล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนๆในของเขาในคอมฮะ เกินเกินนิดหนึ่งนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกแบบ Minecraft อะไรประมาณนี้เออมันมี วี เอส Minecraft ด้วยซึ่งผมถือว่าดังใช้ได้นะแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ย ซึ่งอันนี้มันก็มีมี part ที่ส่วนของไอในในตอนนี้นะที่มันเล่นแบบเพลงกันอะ นี่มันนั่งฟังเพลงกับพ่อ ไอ้ Minecraft อันนี้มันคือมันคือกล่องดนตรีใช่ไหมที่กดแล้วมันจะแบบมีเสียงเพลงขึ้นเป็นโน้ต เออมึงเล่นเสียงยังวะเนี่ย อือหืออือหือโน้ตมาจาดอ๋อมันก็ แล้วก็ใน episode ของบางไอเอแล้วก็ใน episode ของบางอันเนี่ยมันจะมีเป็นบอสของแต่ละตอนด้วยเว้ยซึ่งมันก็จะแล้วแต่ตอนนะ บางตอนก็เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่สามแก๊งสามตัวนี้แต่ว่าโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห <laughs> มึง มึงมึงเปลี่ยนเป็นกีตาร์ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห นี่เหรอแสบตาที่หมายถึงนี่เหรอโอเคแต่สีเขียวถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยกู tie-in มันอีกแล้วเนี่ย จังหวะ tie-in มาเยอะมาก โอ้โห เมื่อกี้ถึงไหนกันแล้วนะคือไอ้บางตอนเนี่ยมันก็จะมีพวกบอสประจำตอนเว้ยบางอันก็จะเป็นบอสที่มาจากไอ้ตัวอื่นเลยซึ่ง อืมแต่ว่าบางอันเนี่ยก็จะเป็นบอสที่อยู่ในแก๊งสามสี่ตัวนี่แหละฮะอืม มันจะเป็นแบบบางตัวที่แม่งแบบจู่ๆมันก็ จิตใจแตกสลายอะไรคิดแบบคิดต่างอะไรประมาณนี้เอ้ยแล้วมันมีมันมีแค่สองเพลงเหรอจบไปแล้วฮะเมื่อกี้นี้แล้วก็คราวนี้เป็น Mastermind นะ ชื่อวีคเท่ดีฮะ แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย
Three, two, one,
อ๋อ คราวนี้เป็นตัวสีฟ้าเหรอ ไอ้เขียวอีกพัก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันถืออะไรอ๋อเป็นขวดยาแล้วก็ต้นไม้เหรอ หรือว่าคนสร้างเขาฮีเอทใช้ได้ไอ้ยมัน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 ปาขวดอะไรใส่เราวะเนี่ยมันปาขวดแบบยาในไมน์คราฟใส่เราเหรอ The fuck bro ปายาอะไรใส่กูวะ ไม่เจ็บหรอกนะเว้ย เพลงยังเฉยๆนะเพลงผมไม่รู้สึกว่ามันจะแบบเดือดอะไรขนาดนั้นนะยังเฉยๆมากตอนนี้ ตัวนี้เราก็ยังเฉยๆอยู่นะเพลงวันนี้ มัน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 เงียบยาวเลยว่าเนี่ยมันดูไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจเลยอ่ะเดี๋ยวนะเป็นงนะ หายละ เพื่อนโชว์เลยที่มันเดือดเลยสิไม่ใช่มาถือต้นไม้แล้วก็ปาขวดอะไรใส่กูเนี่ยปาก็ปาไม่โดนสักทีเนี่ยปาไม่ถึงสักที เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันยังเดือดอยู่เลยนั่นน่ะมันเปลี่ยนจากกองเป็นกีตาร์ละโหดใช่แหละ อันนี้มึงถือต้นไม้เป็นแบบคนรักสวนอะไรอย่างเงี้ยเหรอรักสวนรักปลาเหรอฮะ แล้วเพลงก็ไม่ดูเดือดเลยนะ มันจะจบแล้วเพื่อนยี่สิบวิแล้วเฮ้ย ยี่สิบวิแล้ว จบจริงว่ะไอ้นี่มันรักสวนเว้ยมันรักสงบ มันนี่เหมือนเนี่ยเมื่อกี้นี่ที่มันล็อกขาโหดมาเลย จบไปแล้วเพลงที่สองอ่า เอาวะเนี่ย you have been choice boxing was here go to the main menu something hiding is waiting there for you มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่และกำลังรอนายอยู่ไงเล่า นายเป็นคนถูกเลือกอย่างนี้เหรอ หน้าเมนูอ่ะมันหน้าตรงไหนวะเนี่ยเมนู ตรงนี้เหรอ ไหนอ่ะ มีมงกุฎด้วยเหรอครับมงกุฎข้างบนใช่ไหม ต้องคลิกใช่ไหมแต่ไม่ไม่มีเมาส์นะไม่มีเมาส์โผล่ไม่ให้กูคลิกนะโอเคไม่น่าใช่ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึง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 หมายความว่าไงวะเนี่ย อ๋อ very secret เหรอกูเลื่อนลงมาครั้งเดียวกูก็เจอแล้วเนี่ยโอเค use your mouse to click the button อ่ะฮะ ชื่อเหรอ เฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ชื่อได้ด้วยเอาเฮ้ยเอา was too long โพสต์สุลอง อ่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น โพสซ่า ไม่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ โอ เอ ที ซ่าศูนย์ศูนย์เอ้าจำเบอร์ก็ไม่ได้ อ่าเป็นจวยไว้ด้วยกันไอ้จวย ไม่ได้ว่ะ C H C H O S E N ชูเส้น อ๋อที่มันให้มาตอนจบเพลงกูก็ลืม อันนี้ใช่ไหมที่มันจะมีแอนิเมชันเดือดๆที่ผมไปเห็นมาน่าจะใช่นะ โอ้มาแล้วว่ะไอ้ดำกับไอ้แดงโอ้โหเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไอ้ดำมัน มันหัวกวางเอาไอ้แดงมันหัวกวางเอาเฮ้ยมันหัวกวางสองตัวโอ้โหโอ้โห บินไปนะฮะอืมอืมเอาโชว์คันตัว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  เดี๋ยวเอฟเฟกต์ให้ปิ้ว อ้าว เฉยเลย เฮ้ย แล้วมันก็ลอยไปอย่างนี้เลยนะ มันดำ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกูไม่เห็นอะไรเลย แล้วแม่งกูข้ามแอนิเมชันด้วย เดี๋ยว มึงยากไปไหน มันเปลี่ยนโหมดไม่ได้นะแล้วเมื่อกี้กูเห็นไหมมีโน้ตพิเศษแล้วก็ กูมองไม่เห็นสุดตีนเลยเลยเมื่อกี้นี่แป๊บนึงคือโน้ตเร็วไม่เท่าไหร่แต่ว่าฉากมันจะดำขาวดำขาวสลับกันตะแปะอะไรวะเนี่ย โอ้โห you fucking kidding me สู้กับเราที่ร้านเลยฮะกูต้องมานั่งดูไอ้สองตัวนี้มันเตียนตลอดตอนที่กูตายเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยดำทีขาวทีสลับไปสลับมาทำตามกูลายต้องใส่แว่นออฟตัสนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้ tie-in ให้เขาเลยเนี่ยอะ อ๋อดูดิโอ้โห กูยังเล่นไม่ถึงสองวิห้าวิเลย แม่งแหลกด้วย โอ้โห โอ้ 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 โห พอเลยพอเลย พอเลย แม่งบูชิดมาก กูดีใจได้ตอน cutscene ได้นิดเดียวแล้วก็มาตายหาตรงเพลงที่สามเฮ้ยมันมีเพลงอื่นด้วยอ่ะ ดูดิ เพลงเมื่อกี้มันอุบาทมากเลยฮะแต่ว่ามันยังเหลือเพลงหนึ่งนะเมื่อกี้ที่เราไปเห็นมาใช่ไหม มาฮะเพลงโบนัสอีกเพลงหนึ่งที่เมื่อกี้กูพากูข้ามเพลงนั้นไปเลยด้วยกัน มันอุบาทมากเลย cutscene ดีเยี่ยม cutscene ดีใช่แต่ว่าเพลงโอ้โห ไอ้เพื่อ อันนี้เพลงที่สี่นะฮะ ถือว่าเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันว่าเพลงที่สามเนี่ย โอ้โห เออ แบบนี้ก็ได้นะทำแบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันมันแบบ โอ้ฮะฮะ กูกูเพิ่งชมได้ไม่ขาดคำมึงอะไรแปลกๆมาหากูเรียกเลยเนี่ย อ๋อ ต้องกด spacebar เพื่อ dodge เพื่อหลบ อีกแล้วเหรอวะ เออ แต่ว่าก็ดีก็เพลงเมื่อกี้แล้วกันน่ะ โอ้โห ถ้ามึงจะเตือนอย่างนี้มึงอย่าเตือนเลยดีกว่า มึงฟันกูให้ตายห่าไปแล้วก็จบวีไปเลยได้ไหม ไม่ช่วยอะไรเลย กูตายก็ได้ กูยอมตายก็ได้ อะไรวะ มอดมึงบูชิดมากอ่ะ โอ้โห ยากไหมเออ ถ้ามันถ้าความตั้งใจของคนสร้างมอดคืออยากให้มันมันยากนะกูโอเค ยากจริง มึงยากมากแล้วกูจะไม่กลับมาเล่นมอดมึงอีกแล้วไอ้โคไอ้โคเอ้ย ไม่อยากจะหยาบเลย ขอด่าไอ้โคด้วยกัน